ใครที่ยังใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์แบบเก่าอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ เลิกใช้ได้แล้วนะครับ เพราะมันเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่แห้งครับ กว่าจะแห้งนะครับ ลองมาดูผ้าไมโครไฟเบอร์ตัวนี้ดูนะครับ ครับ สังเกตดูไหมครับ เช็ดทีเดียวแห้งเลย ทำให้เราประหยัดแรง ประหยัดเวลาในการล้างรถ เช็ดรถ เนื้อผ้าหนานุ่มมาก ดูดซึมน้ำได้ดี หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจ กดที่ตะกร้าด้านซ้ายมือได้เลยครับ เลซี่ ผ้าไมโครไฟเบอร์